สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ มีเหรียญยอดนิยมมานำเสนอ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด หลวงพ่อคูณ รุ่นเจริญพรบน เป็นเนื้อนวะนะครับ ของดีหายาก เป็นเลข เก้าหก มาแบ่งปันกันชมนะครับ นี่ด้านหน้า ถ้าพูดถึงเนื้อเหรียญแล้ว เป็นเหรียญที่ว่าแข็งตึง สุดยอดของความเหนียว ขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังของเนื้อเหรียญ ไอ้ที่รอยดุ้ง รอยดุ้งนี้เป็นการตอกโค้ดนะครับ เหรียญจะเป็นแอ่งกระทะ เพื่อนๆพี่ๆ ถ้าสนใจ ราคากันเอง ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ
น้อยกูก็รอกูอยู่ในของ นอนก่อน